ถ้าโป้บอกมดว่าเดี๋ยวจะไปหาตอนสายนะแต่มดรอโป้จนถึงตอนบ่ายโป้ก็ไม่ยอมมาแสดงว่าโป้ปดหรือมดเท็จ
อ่ะอาจจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะป้าป้า
เออแกล้งเล่นแกล้งเล่นอ่ะฟังดีๆฟังดีๆและสมมุติเอาไว้ mark เอาไว้ดีๆถ้าโป้บอกมดว่าเดี๋ยวเราไปหาตอนสายนะแต่มดรอโป้ถึงตอนบ่ายโป้ก็ไม่ยอมมาจบละถามละแสดงว่าโป้ปดหรือมดเท็จ
สมมติค่ะ อืม
มีสองช้อยให้เลือก
โป้บอกมดว่าโป้จะไปหาตอนสายแต่ว่าพอรอไปถึงตอนเย็นโป้ก็ยังไม่มาถามว่าโป้ปดหรือมดเท็จโป้ปดค่ะ
ถูกต้อง เออมาไปต่อเลยจอยเป็นคนจ่อยๆที่ชอบพูดจ้อยๆกับจอยที่เป็นคนจ่อยๆจบ สรุปถามจอยเป็นคนรูปร่างอย่างไร
เป็นคน จ้อยจ้อย
จอยเป็นคนจ่อยๆที่ชอบพูดจ้อยๆกับจอยที่เป็นคนจ่อยๆสรุปว่าจอยเป็นคนรูปร่างอย่างไร
จ่อยจ่อยเป็นคนยังไงอะคะจ่อยจ่อย
จ่อยมาทองคำไง
นี่คุณไปยุ่งกับเขาคนข้างบ้านอย่าไปยุ่งเขาจะพูดนู่นพูดนี่อย่าไปฟังหมดเวลา ลงมาในฐานะผู้ชนะ เล่นอะไรไม่เกรงใจกับผู้ที่เคยมีประสบการณ์ อันโชคโชนขึ้นไปสูงปี๊ดเลย
โอ้โหเป็นตำนานนะเนี่ย
พูดไปค่ะ ฉันพูดไปค่ะ
อ๋อ อ๋อทำไมผ้ามีประโยชน์ เฮ้ยใครอะ
ขอบ ขอบใจมากนะโอ
<laughs> ทำให้ดูดีขึ้นเยอะเลยเอาป๊อปเป้ อ่านถามหนูแอร์คำถามมันยากหรือง่าย
ไม่ยากนะคะ
อุ้ย
ยาก
โอ้ เราไม่ยากเลยเหรอ
ไม่รู้ตอนนี้เขาได้แชมป์เขาได้ยังไงอะอา
โอ้ อันนี้ไม่ได้ถามนะนี่ตอบเอง
เออเงียบ
<laughs> อ้าวมาสามสาวนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ ผ่านไปแล้วหนึ่งคู่ผลก็เกิดขึ้นด้วยคู่ต่อไปก็ไม่แน่
ค่ะ ครับ
เรามีชายหนุ่มต้องสองคนครับผม
ได้เลย
เนี่ยอ่ะคู่ต่อไปเชิญครับ
เมื่อกี้หัวหน้าทีมมาแล้วค่ะใช่ได้เลยชนะไปเลยตอนนี้เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะเอาลูกทีม
อ๋อนี่หัวหน้าได้เลย อ๋อ
number one
นัมเบอร์วันด้วย
ใช่ค่ะอ่ะน้องทัพทีม
เดี๋ยวลูกทีมนัมเบอร์วันแล้วที่เหลือมันจะอะไรเนี่ย
เมื่อกี้ตอนอาทีมออกไปมีการแบบสะบัดผมสะบัดผม
เออสะบัดสะบัดเออ
เอาเอา
ฝั่งนี้ค่ะเราต้องขอ
เออ
action ก่อนออกด้วย
เออ
ทัพทีม
อ่า
ทอทอต้องเจอหนึ่งทอเป็นสามที
ใช่
อ่า
ทัพทีมต้องเจอกับเท่ง
เออ คนททท
ครับผม
คนททท
คือเลย
คนบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
คนคุ้นเคยกัน
ถูกต้องครับ
มันมีตัวอย่างให้แล้วนะ
ทำไมไม่ไปสะบัดหัว
ให้นำให้นำไปก่อนชะล่าใจไปก่อน
อ่า
เมื่อกี้เมื่อกี้ทับทิมก่อนขึ้นเขามีสะบัด
เมื่อ อ่ามีคนที่จะพูด
เออสะบัดผม
ผมด้วย
อ่า
เราก็สะบัด
อยาก อยากได้ music จังเลยทับทิมเขาเป็นแบบสายเต้นพี่เท่งอ่ะแพ้ผู้หญิงเต้น
โอ้โห
อ่ะอ่ะอ่ะ
พี่เท่งแพ้ผู้หญิงเต้น
เบาๆแล้วกันวันนี้
อ่ะเพลง
อ่ะเพลง music หน่อยค่ะ
มา ได้
หนึ่งผมไม่รวยไหมไม่ไหวเลยหนึ่งผมไม่รวยไม่หล่อ สองคนแล้วผมจน สามชนะอย่าไม่ทนสี่รถยนต์คงไม่มีแต่ใช้เอ๊ะ
เพลงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงเขาเพลง
เดี๋ยว
เพลงไหมอ่ะ
คนเต้นก็ inner ก็สูงมากก็เต้นเลยก็ไม่รู้ว่าเพลงอะไรด้วยนี่มันเป็นเพลงจริงเหรอ
เออ เป็นเพลงจริง
แล้วมีหนึ่งสองสามเนี่ยจะนับไปถึงกี่กี่อันน่ะ
สิบห้าข้อสิบห้าที่ฆ่าแพ้
แล้วถ้าสิบสามก็ไม่ได้สิบเจ็ดก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับผม
สิบห้าที่ฆ่าแพ้
สิบห้าที่ฆ่าแพ้
อ๋อสิบห้าโหดเหรอ
ไม่ตายเลยสิบห้าตายเลยฮะ
สิบห้าไปฆ่าเขาเหรอ
ไม่ใช่ฮะสิบห้าที่ฆ่าแพ้คือ
อ๋อชื่อฉัน
ชื่อคือฉัน แพ้มาทั้งหมดสิบห้าข้อ
แพ้สิบห้าข้อ
แพ้สิบห้าข้อ
นี่คือเป็นเพลงของพี่เท่งเหรอคะ
จ้า
เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเหรอคะ
ถูกต้อง
ถ้าหนูอยากฟังเต็มๆทำยังไงดีอะคะ
แน่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นใครเนี่ย
ก็
โปรโมเตอร์โปรโมเตอร์
เหรอ
ฟังได้ที่ไหนคะ
ก็ฟังได้แถวห้องน้ำพี่จะร้องแถวนั้นบ่อย ก็ไปกด ยูทูบ ฟังดิ
อ๋อยังไงล่ะชื่อล่ะ
เออ
ว่า
เออ
เชิญว่าเท่งเข้ามาแล้ว
เอาเพ เอาเอาไม่ไม่ไม่บอกชื่อเพลงเขาหน่อยเหรอ
สิบห้าที่ฆ่าแพ้
แหมไปบอก search เท่งเข้ามาแล้วขึ้นมาแล้วเท่งยังไม่เข้าบ้าน
คนก็เลยรู้หมดเลย ว่าที่ไม่เข้าบ้านเขาไปซ้อมเพลง กว่าจะได้ครบสิบห้าก็ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ปีครึ่ง
เขามีเหตุผล
ครับครับผมประมาณนะครับพี่
ตอนนี้วิวเท่าไหร่แล้วคะ
สี่แล้ว
สี่คือสี่ล้านแล้ว
สี่วิว มันเพิ่งลงเอง
ดูคนเดียวด้วยนะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ครบสิบห้าวิวแหละ
เออเขาสิบห้าวิวชื่นใจแล้ว ห้าที่ห้าแพ้
ปะโธ่เอาแล้วใครจะเล่นก่อนดีอะ
แล้ว
อ่ะผู้หญิง
เนี่ย
ให้พี่เท่งเล่นก่อนดีไหมคะทัพทีมจะได้เก็บตัวพี่เท่งเล่นก่อน
เอาพี่เท่งเล่นก่อนผู้หญิงเรียกร้อง
ได้เลย
ได้เลย
มาผมก่อนก็ได้
ไป Lady first Lady first
โอเค
อืมคือ lady first lady ผู้หญิงพี่เหรอ
เขาเป็นผู้ชาย
เอาผู้ชาย
เออ
Lady first Lady ไป เก็บตัวก่อน
lady first lady ไปเก็บตัว first
โอเค
โอเคอันทัพทีมไปเก็บตัวนะ
โชคดี
อ่าทัพเท่งขึ้นไปก่อนเอฟ
ครับผม
เจ
แม่ขนาดยังไม่เริ่มเกมคุณเท่งยังฮารัวๆสักขนาดนี้และตอนขึ้นเก้าอี้ล่อฟ้าจะปั่นป่วนวุ่นวายขนาดไหนพรุ่งนี้มาดูกันรับประกันว่าฮาแน่นอน
นี่ โอ้ย ลูกจบพี่เท่งฉีกขาครับ
ไปอีก แหกเลย กางเกงจะแหก
พี่จะขึ้นกี่ทีครับสามที เฮ้ยมันเอาเลยนะ รุ่นนี้ไม่กลัวแล้วอะไรมามาประดังเข้ามาเลย
ไปไปอีกแล้ว
ไอโอสามทีที่พูดเล่น เอาให้ตาย เอาเอาเอาเข้าไป เออเอา หนึ่งผมไม่รวยไม่หล่อ สองแม่และพ่อของผมจน สามเอาลงเอาลง ค่อยๆลงค่อยๆบรรจงหน่อยนะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเท่งเถิดเทิงชื่อว่าสิบห้าที่ฆ่าม้าหรือสิบห้าที่ฆ่าแพะ
เพลงบ้าเพลงบอสิบห้าข้ามา
ปลาบึกมาจากในทะเลหรือมาจากในแม่น้ำ
เดาค่ะว่ามาจากแม่น้ำค่ะ
เดา อ๋อมาจากแม่น้ำเพราะว่า
เพราะว่าปลามันบึก
แต่ถ้ามาจากทะเลมันไม่บึก
มันต้องเป็นปลาบึกบึกเพราะว่าทะเลกว้างกว่า <laughs> อย่าฟังหนูเลย
อ้าวไม่ฟังเขาพูดไปแล้วไง